โอ้ยโดนอีกแล้ว ไปเกิดใหม่ไปเบล ไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้หรอก เชื่อสิ พี่คะ ขอสักคนค่ะ หนูไหว้แล้วค่ะพี่ ให้หนูฆ่าสักคนได้ไหม พี่หนูไหว้จริงๆแล้ว หนูไม่ได้ฆ่าใครเลยค่ะ หนูจะฆ่าใครพี่ก็ไปฮิวกันนะหนูไม่ได้ฆ่าใครเลย ยังไม่ได้เอามีดแทงใครเลยนะคะด่านเนี้ย ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ตายซ้ำตายซากตาย ไปเกิดใหม่ไป เอาสิ ตีหนูเลย เอาเลย เอาเลย ตีหนูสิ ตี สาแก่ใจพี่อ่ะ เอาทรมานหนูให้สาแก่ใจพี่เลยค่ะ พี่อยากทำอะไรหนูพี่เอาเลยค่ะ เอาเลย โอ้โห ไม้เรียวคนละ <laughs> เดินไปไหนไม่ได้อะ มันสตัน โอ้ติดสายสิญจน์อีก โอ้ ยืนตรงนี้แล้ว พี่คะ พี่อยากตีหนูพี่มาเลย มาเลยค่ะ ยอมแล้ว หนูยอมแล้วค่ะพี่ มาตีหนูเลยค่ะ นินจาเต่า นั่นไง โอ้โห สองคนลุมตี ทำไมเราไม่ได้เป็นผู้รอดชีวิตบ้าง ทำไม โดยเฉพาะหลอนเนี่ยทำไม ตายยากตายเย็นเหลือเกิน เอาเลย อีก2ทีหนูก็ตายแล้วค่ะพี่ อินเทอร์เน็ตก็ไม่เข้าข้าง กระตุกไว้ยังต้องจะถ่ายรูปอีกเห็นนะไม่ต้องถ่ายแล้ว พอแล้วแสบตาแล้ว จะใส่แว่นดำแล้วเนี่ยตอนเนี้ย หนูหนีออกจากนิวรณ์บ้างได้ไหมอ่ะ พี่สะใจหรือยัง อ่ะ ดูเหมือนเขามีความสุขอ่ะ